สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวจะพามาชม แอลิกนะครับลำล่าสุดนะครับเป็นล้อ20นะครับรถจาก แก๊งสามพานนะครับ คันนี้สีสวยมากเลยนะครับ ทักทายทุกคนนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่กุ้งนะครับสวัสดีพี่ก้องนะครับ คันนี้สีสวยด้วยขาวมุกนะครับ สีขาวมุกเดี๋ยวจะพาชมนะครับเดี๋ยวได้เวลาออกไปรับพนักงานแล้วครับ เดี๋ยวให้ชม แอลิกลำล่าสุดนะครับ เดี๋ยวจะแอบเอารถเข้าไปรับพนักงานอีกแล้ว <laughs> กลับกล้องกัน ไป นี่นะครับ อันนี้เป็นแอลิกนะครับฟังก์ชัน9 วาล์วนะครับพี่ก้องบอกมาเอาโควิดไปหน่อย <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีน้องไอซ์นะครับพี่ไอซ์ดีกว่าพี่ไอซ์ตู้ซิ่งนะครับ ทักทายนะครับ ทักทาย FC นะครับทักทายทุกคนนะครับแล้วก็ รบกวน เพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ทางช่องทาง Facebook YouTube แล้วก็เพจนะครับวันนี้ไลฟ์ผ่าน Facebook นะครับ ถ้ามีโอกาสไลฟ์ผ่าน YouTube เดี๋ยวก็จะอัปเดตผลงานผ่าน YouTube ให้ชมอีกทีนะครับ ให้ดูคันนี้กันต่อนะครับคันนี้สีสวยมากเลยนะครับ ขาวมุกนะครับเป็นขาวมุกนะครับ คันนี้เป็นฟังก์ชัน9วาล์วนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างติดตั้งใต้ท้องรถทั้งหมดนะครับ ติดตั้งใต้ท้องรถทั้งหมดเลย นะครับมีโช้คด้วยนะครับคันนี้ใส่โช้คของทางร้านด้วยนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ไฟ พี่ไฟใช่ไหมเอ่ยผมอ่านถูกไหม สวัสดีน้องวินะครับสวัสดีป่าตุนะครับ สวัสดีพี่เนือง นะครับ ให้ดูอุปกรณ์นะครับอยู่ใต้ท้องรถทั้งหมดนะครับคันนี้นะฮะ นะครับอยู่ใต้ท้องรถทั้งหมดนะครับ สังเกตไหมแกนโช้คยังเหลือนะครับ แกนโช้คยังเหลือนะฮะแกนโช้คยังเหลือ ข้างหน้ายกได้สูงขนาดนี้เลยนะฮะเนี่ย นะครับข้างหน้ายกได้สูงขนาดนี้เลยนะครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวดูอุปกรณ์ใต้ท้องก่อนนะครับ ผลงานการติดตั้งนะครับนี่เป็นโช้คนะครับโช้คจากทางร้านนะครับ ครับอุปกรณ์ถังลมนะครับคันนี้มีแต่ลมด้วยนะ คันนี้ใส่แต่ลมด้วยนะครับ มีแต่ลมด้วยนะครับ แล้ววาล์วอยู่ตรงนี้นะครับเป็นวาล์วบล็อกนะครับบล็อกนะครับ เป็นเกจดิจิตอลนะครับเกจดิจิตอลนะครับ เกจดิจิตอลนะครับ คันนี้เป็นล้อ20นะครับ ล้อ20นะครับ ล้อเหมือนผมเลย นะครับไฟท้ายก็เป็นของ วาเลนติไทวันนะครับ คันนี้ยังไม่มีสติกเกอร์นะครับเพราะสติกเกอร์หมดนะครับ สวัสดีพี่หน่อยนะครับพี่หน่อยเบาะ นะครับ ตอนนี้ทีมช่างก็ กำลังดำเนินการ สวัสดีพี่ต่อนะครับทำ อีกคันอยู่นะฮะ ชุดใหญ่เหมือนกันครับผมสวัสดีพี่หนึ่งนะครับ มันยังห่วงออกกล้องอะพี่น้อง พี่น้อง มันยังห่วงออกเสือ แหม มันไม่แคร์สื่อเลยอ่ะ สวัสดีน้องปั๊มนะครับ ทีมช่างครับผมทีมช่างวันนี้เอากี่ขวด ขวดเปล่าอ่ะขวดเปล่าอ่ะ ลุยกันต่อคันนี้จะเสร็จเมื่อไหร่ลูกพี่ แต่ของไม่รีบ ใช่เปล่าเขามานั่งเฝ้าทุกวัน ให้ดูเบื้องหลังด้วยนะครับ ทีมช่างนะครับช่าง กำลังเร่งผลิตอยู่นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดี FC ติดตามตลอดครับพี่ขอบคุณมากๆครับผม นี่เป็นแต่นะครับแต่บันโป่งนะครับแต่บันโป่งที่เราใส่ ติดตั้งไปในคันนี้นะครับ งานเต็มร้านเลยเต็มร้านเลยปั๊ม <laughs> พี่นก เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์นะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับกันนี้นะฮะ เท้าสองสีหน่อยพี่ ฝั่งนี้นี่วัดล้อนี่ ฝั่งไหนที่ฝั่งซ้ายอยู่อะ แดดร้อน เดี๋ยวให้ดูความสูงนะครับ เดี๋ยวมันจะจริงไหม ครับมาตรงนั้น นี่นะครับ ความสูงนะครับ ระยะยกสูงนะครับ จากนี่120นะครับ120อยู่ไหนวะ120 20นะครับ อันนี้คือความสูงนะครับ ระยะ จากนี้ถึงนี้นะฮะนี่ คันนี้ เก็บซุ้มไม่ด้วยนะครับ นี่นะครับ เก็บซุ้มให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ สวัสดีพี่จักรินน้องปั๊มบอกทางนี้จะได้สายไตกินแล้วโอ้ยตายแล้ว เอ๊ะขอตลับเมตรหน่อย ไหนดูความสูงนะครับ นี่ความสูงของแอลิกที่ทำได้นะครับประมาณ1กระป๋องสี ครับ1กระป๋องสีนะครับ ข้างล่างเราไม่ได้มีอะไรนะครับ ทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมครับผม อันนี้มันมีลายเยอะๆไม่มีเหรอ เอาลองดู เอาวัด
ไหน
เอาลายน้อยๆเมื่อกี้ก็ได้ จะได้ไม่งง กี่นิ้ว
เกือบ7 นิ้ว อันนี้7
4 5 6 7เกือบ7 นิ้วนะครับความสูง อีกนิดเดียวประมาณ ครึ่งเซน นะครับอีกครึ่งเซนจะได้7 นิ้วนะครับโอ้ ถือว่าสูงนะครับสูง นี่คือความสูงนะครับ เดี๋ยวปล่อยทิ้งลมก่อน ทิ้งลมนะครับ นี่สั่งงานผ่านรีโมทนะครับ รีโมทคอนโทรลอยู่นี่นะครับ
เป็นรีเลย์
สั่งงานผ่านรีโมทนะครับ
รีเลย์แอมเปีย
ลงไปกองแล้ว เอาข้างหลังลงบ้างครับ ข้างหลังเบาอ่ะ
เดี๋ยวมันเบา ก็ใส่เครื่องเสียง
มุดครับมุดนะฮะ ถึงประมาณนี่นะครับ ออกแม็ก อีกทีพี่ฝาโปร่งเปิดฝาโปร่งให้ดี เดี๋ยวให้ดูรอบกันนะครับผมจะไปรับพนักงานแล้ว เดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์นะครับคันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ตูดไม่ดู นี่นะครับเป็นชุด safety valve นะครับก็คือเราสามารถ ทำอะไรได้บ้างลูกพี่
เติมลมเป่าลมเติมลมยาง
เติมลมเติมลมยาง
ซักผ้า
ซักผ้าเอ้ยไม่ใช่ เติมลมเป่ากอง
ใช่
ใช้บล็อกลมก็ได้นะครับตรงนี้สวัสดีน้องโด้นะครับน้องโด้ สวัสดีน้องจอยแอลิกนครถมลำแรกในนครถมเลย คันนี้ก็ไปร่วมสมทบอีกหนึ่งลำนะครับจาก ที่ไหนสารยาสามพราน
เจ้าของมาดูยัง
ยัง <laughs> สายหลับ
จ่ายค่าเช็ดรถด้วยนะ
แต่สีสวย ค่าเช็ดรถเหรอ เดี๋ยวเขาคิดค่าน้ำมันหรอกเอารถไปเอาเขาไปวิ่งอ่ะ
สวยสวยทำเป็นเครื่องปรุง
เก็บป้ายไปเก็บป้ายเลย เก็บป้ายเลยครับ นี่นะครับเกจวัดลมนะครับเกจวัดลม แล้วก็ ชุด control ในรถอีกชุดหนึ่งนะครับนี่ ครับ มุดแย่ไม่ได้แล้วนะครับ นะครับติดนะครับติด สวัสดีพี่อนุชานะครับ FC โคราชครับผมโอ้ยบ้านเดียวกันกับผมเลยโคราชเนี่ย ผมก็คนโคราชเหมือนกันนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะ ออกไปรับพนักงานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะขับไปแล้วก็เทสให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ เดี๋ยวผมจะ ยกขึ้นก่อน นะครับสั่งงานผ่านรีโมทคอนโทรลนะครับ นี่ครับยกขึ้นปุ๊บยกกดทีเดียวในกำปั้นเขาได้เลยนะครับนะฮะ กดทีเดียวนะครับ กดแค่ครั้งเดียวนะครับถ้าลมมาอีกก็มันก็จะยกได้เท่าเมื่อกี้นะครับ7 นิ้วนะฮะ นี่นะฮะ ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเคป้ายออกแล้ว ไปเดี๋ยวพาไปรับ พนักงานกันนะครับ พี่หน่อย FC บางพี พี่หน่อย FC บางพี เดี๋ยวให้ดูเกลมนะครับอธิบายไปด้วยนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับก็คือ ลมล้อหน้าซ้ายล้อหน้าขวานะครับ หลังซ้ายหลังขวานะครับตัวนี้เป็น เกจวัดลมในถังนะครับ เกจวัดลมในถังนะครับ นะ แอน เดี๋ยวมา เกจวัดลมในถังลมเท่านี้เราก็ เดินทางได้นะครับ อุ้ยตายน้ำมันไม่มี ประตูไม่แน่นนะประตูท้ายเปล่า ไฟโชว์อยู่ ไฟยังโชว์อยู่ แน่นแล้วอ่ะประตูซ้ายเนี่ย เอ้าข้างไหนมันติดวะ หรือว่ามันโชว์อย่างนี้ สวัสดีครับพี่เล็กนะครับ FC หาดใหญ่ เดี๋ยวผมจะพาไป รับพนักงานนะครับ ประตูท้ายไม่แน่นนะครับ ทีมงานจัดการปิดให้แล้ว ตุ้มเลย นะครับ มีหลายคน ทักมาถามนะครับว่า เกจลมดิจิตอลกับเกจลมที่เป็นเข็มเนี่ยมัน ต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ถามมาว่าผมจะใช้เกจลมเข็มได้ไหม เอารถ ไปจอดโชว์ได้ไหม มาเลยเด้อนะครับ เดี๋ยวต้องไปโดนมั่งขอบคุณ พี่นัทใช่ไหมครับพี่นัทต้องมาโดนพี่นะครับ ผมรอพี่อยู่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวอธิบายเรื่องเกจลมต่อนะครับมี หลายคนนะครับสงสัยว่า เอ๊ะบางที่เป็น เกจธรรมดาที่เป็นเกจเข็มกับเกจดิจิตอลเนี่ย มันต่างกันยังไงนะครับข้อดีข้อเสียคือยังไงนะฮะ ข้อดี ของ เกจลมที่เป็นเข็มนะครับมันก็จะ ตัวเลขเนี่ยจะไม่เพี้ยนนะครับจะไม่ค่อยเพี้ยนถามว่ามีโอกาสเพี้ยนไหมก็มีเหมือนกันนะครับถ้าเข็มมันล้าอย่างเงี้ยมันก็โอกาสเพี้ยนก็มีนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับความเพี้ยนกับเกจลมแล้วก็เกจดิจิตอลเนี่ย ความอัตราการเพี้ยนเนี่ยเกจดิจิตอลเนี่ยจะเพี้ยนเยอะกว่านะครับ ถ้าถามว่าเรื่องความเพี้ยนนะ แล้วก็ เรื่องราคา เกจดิจิตอลเนี่ยก็จะแพงกว่าเกจที่มันเป็นเข็มนะครับเนื่องจากมันเป็นระบบไฟฟ้านะครับ อุปกรณ์เขาก็ค่อนข้างเยอะมีเซ็นเซอร์นะครับ มันก็เลยจะแพงกว่าเกจเข็ม ประมาณเท่าตัวนะครับ ประมาณเท่าตัวนะฮะต่างกันเท่าตัวนะครับทีนี้ บางคนก็บอกว่า จะมาติดตั้งที่ผมเนี่ยใช้เกจเข็มได้ไหมคือจะลด เขาเรียกอะไร ลดต้นทุนหน่อยนึงให้ราคามัน drop ลงไปอะไรเงี้ย ผมก็บอกว่ามันก็ติดได้แต่ว่าผมไม่แนะนำนะครับเรื่องเกจนะครับเรื่องเกจนี่ผมไม่แนะนำเพราะว่า สาเหตุที่ผมใช้เกจดิจิตอลเนี่ยราคามันแพงกว่าก็จริงนะครับ คือเกจเข็มเนี่ยผมก็เคยใช้มาแล้วนะฮะ ทีนี้ผมเกิด เจอปัญหาสวัสดีพี่เจี๊ยบนะครับเจอปัญหาตรงที่ว่า สายลม มันแตกครับ สายลมที่มันเดินทางมาเกจเนี่ยนะครับ เขาจะเดินทางผ่านเครื่องผ่าน ท่อไอเสียผ่านความร้อนนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาเกจเนี่ยผ่านขึ้นเสามาตรงเนี้ยทีนี้สายลมสมมติว่ามันแตกอยู่ตรงเสาเนี่ย ลมในถุงมันก็ออกด้วยนะครับ พอลมในถุงออกทำไงทีนี้หงุดหงิดเลย นะฮะ ผมก็เลย ไม่ใช้นะครับเกจที่เป็นเข็มนะครับ ก็เลยคือลดอัตราการเสี่ยงของลมที่มันจะแตกถ้าเราเป็นดิจิตอลเนี่ย เขาใช้เซ็นเซอร์ที่เป็นไฟฟ้าก็คือเป็นสายไฟทั้งหมดนะครับ ก็ใช้เฉพาะสายไฟที่เดินมาหาเกจเพราะฉะนั้นโอกาสแตกจะไม่มีถึง ตัวเลขมันจะเพี้ยนก็ช่างมันไม่เป็นไรนะครับ ตัวเลขมันเพี้ยนก็ช่างมันไม่เป็นไรเพราะว่า อะไรอ่ะเพราะว่าลมในถุงยังมีอยู่เนี่ย อันนี้ก็เป็นข้อดีของเกจดิจิตอลนะครับ มันก็ ข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปเดี๋ยวผมจะวิ่งเตี้ยๆดูบ้างนะครับ เมื่อกี้ลืมมัวแต่โม้เพลิน ลมหลังสัก20นะครับ ลมหน้าสัก45เอา ครับ ประมาณ40ประมาณนี้40 45นะครับ เดี๋ยวผมอันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดปั๊มนะครับลืมบอก เปิดปิดปั๊มลมแล้วก็ตัวนี้ทิ้งน้ำนะครับทิ้งน้ำออกจากถังนะครับ เราก็ไม่ต้องไป เขาเรียกอะไรอ่ะไป มุดไปดึงน้ำใต้ท้องครับแล้วก็กดตรงนี้มันก็สะดวกสบายนะครับ วันนี้ผมก็ให้ข้อมูลเรื่องเกจดิจิตอลไปแล้วนะครับว่าทำไมถึงใช้แต่ตอนเนี้ย ผมก็จะเปลืองตังค์หน่อยเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องมีแค่2ตัวนะครับ มีตัว2จุดกับ3จุดแต่ทีนี้ไอตัว3จุดเนี่ยเขาไม่มี นะครับ ไม่มีของผมก็เลยต้อง ใส่ให้เพิ่มอีกตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะขาดทุนหน่อยนะครับสวัสดีพี่ก๊อฟสวัสดีพี่ชาชานะครับ พี่นัทบอกเฟี้ยวจริง <laughs> ผมพาพี่นัทไปหลอดมาแล้วนะครับ พาพี่นัทไปหลอดมาแล้ว ตอนนี้เราก็จะวิ่งแบบเตี้ยๆเลยนะครับ ล้อ20ยาง35นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมด้านนอกอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราวิ่งมาเท่านี้นะครับ วิ่งมาเท่านี้เลย นะครับนี่ก็ใกล้จะ4 โมงแล้วเดี๋ยวผมจะต้องแวะซื้ออะไรหน่อยแล้วก็ ไปรับพนักงานต่อนะครับไม่รู้น้ำมันจะพอหรือเปล่านะฮะ เจ้าของรถก็ไม่เติมน้ำมันให้หน่อยเลย <laughs> อ่ะทักทายทุกคนนะครับทักทายนะครับ วันนี้เราเทสชุดใหญ่นะฮะถุงลมชุดใหญ่ ไอคันที่ขึ้นอยู่กับชุดใหญ่แล้วก็จะเข้าวันจันทร์อีกคันหนึ่งก็ชุดใหญ่เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็จะพยายามทักทายพี่มนตรีนะครับจะพยายามเร่งให้ทัน ให้ได้อาทิตย์ละ2 คันนะครับ พี่เชอชาบอกพาไปชมสาวๆบ้างที่ไหนมีล่ะพี่หาให้ผมหน่อย <laughs> ผมไม่ค่อยมีสาวๆเลยพี่ <laughs> รถค่อนข้างเยอะเนี่ย โอเคไปได้แล้ว ท้องฟ้าก็เหมือนฝนจะตกเลยนะครับ อากาศ ที่ไหนเป็นยังไงบ้างก็ เล่าสู่กันฟังหน่อยนะฮะ <laughs> แต่ที่นี่ฝนเหมือนจะตกเลยนะครับที่บางปูนะครับตรงนี้ผมผ่านสถานตากอากาศบางปูนะฮะนี่ เผื่อใครมาไม่ถูกนะครับ ที่ผมก็จะเลี้ยวเข้าตรงนี้นะครับนิคมบางปูนะตรงนี้ครับ รถค่อนข้างจะเยอะนะฮะ โอ้จะ4 โมงซะแล้ว สวัสดีพี่กบนะครับ เดี๋ยวพาชม ข้างนอกอีกรอบหนึ่งนะฮะรอบหนึ่งนะครับอีกสักรอบนะฮะ เพราะผมจะแวะซื้ออะไรแถวๆเนี้ยนะครับ หรือสั่งอะไรไว้ก็ ไปเอาของหน่อยหนึ่ง แต่ว่าก็จะ ให้ชม นะครับว่าไอ้ที่เราวิ่งมาเมื่อกี้เนี่ยมันใช้ความสูงเท่าไหร่นะครับ หลายๆคนก็ เข้ามาลอง นะครับเข้ามาลอง เทส ระบบ ที่สำนัก มาแล้วนะครับหลายคนนะเข้ามาลอง ก็ ถูกใจกันไปนะครับต้องมาลองครับถ้าให้ผมบอกผมก็บอกว่านุ่ม <laughs> สวัสดีครับผมแชร์ให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับผม เชียงใหม่ร้อนมาก โอ้พี่กบไปถึงเชียงใหม่เลยเหรอ ไม่โดนกักตัวเหรอพี่ อ่ะ นี่นะครับที่ผมวิ่งมานะครับประมาณนิ้วสอดนะครับ ประมาณนิ้วสอดนะครับ สังเกตว่ามันจะไม่จ้ำนะครับ นะครับนี่ความสูงที่วิ่งมาเมื่อกี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นแผลเก่านะครับ ประมาณนิ้วสอดนะครับในนิ้วสอดนะ ถ้าดูข้างนอกเนี่ย นิ้วเข้าไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับ นะครับว่าซุ้มมันจะ คิ้วประตูเนี่ยมันจะลงเสมอกับขอบยางนะครับยางจะมุดนิดๆนะครับถ้าดูด้านนอกเนี่ยดูอย่างเงี้ยนิ้วเข้าไม่ได้นะครับ อย่างนี้นิ้วเข้าไม่ได้ครับแต่พอดีเราเว้าไอ้พื้นที่ตรงนี้ขึ้นไปนะครับนี่เว้าพื้นที่ตรงนี้ขึ้นไปมันก็จะสามารถมีระยะยุบตัวได้อีกหน่อยหนึ่งนะครับเห็นไหมฮะ แต่ตรงนี้ที่เราปาดเข้าไปนะครับ นี่มันก็มีระยะพื้นที่ยุบตัวให้หน่อยหนึ่งเวลาเราวิ่ง เตี้ยๆอย่างเงี้ย มันก็แลดูล้อมุดซุ้มนะครับนี่อันนี้ก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้แลดูสวยนะครับ นี่ข้างหลังนะครับเราวิ่งมาเมื่อกี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาลงนะครับ ทิ้งท้ายนะครับทิ้งท้ายนะครับ ดูความสูงก่อน เลยนะครับ ดูข้างหลังนะครับ ดูข้างหน้าครับดูข้างหน้า ตรงแก้มยางตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับลงมานั่งที่ยางพอดีเลยนะครับซุ้มล้อ นะครับ โอเคได้เวลาแล้วผม เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเดี๋ยวจะไปซื้ออะไรแล้วนะครับ ฝากขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากๆครับผมวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาทยอยอัพคลิปให้ชมอีกต่อไปอีก สวัสดีฮารอนสวัสดีน้องอาร์มนายกสมาคม ถุงลมใครตั้งชื่อให้วันนี้ <laughs> โอเค บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ สวัสดีครับ